เมื่อท่านเดินทางมาแขวงจำปาสัก ขอแนะนำที่พัก เดอะริเวอราจำปาสัก เดอะริเวอราจำปาสัก ตั้งอยู่ถนนปากเซจำปาสัก ก่อนจะถึงแขวงจำปาสัก สาม กิโลเมตร ฝั่งซ้ายมือ โรงแรมเดอะริเวอราจำปาสัก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของตามภาษาท้องถิ่น โรงแรมเดอะริเวอราจำปาสัก แขวงจำปาสัก ด้านหลังวิวแม่น้ำโขง ด้านหน้าวิวภูเขา เดอะริเวอราจำปาสัก เป็นโรงแรมขนาดเล็ก มีทั้งหมด แปด ห้อง หนึ่ง อาคาร ชั้นบน สี่ ห้อง ชั้นล่าง สี่ ห้อง เดอะริเวอราจำปาสัก มีสระว่ายน้ำ มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ นอกจากนี้ในส่วนของร้านอาหารและร้านกาแฟนั้นยังเปิดให้บริการแก่บุคคลทั่วไป ที่ไม่ใช่ลูกค้าของโรงแรม ที่ไม่ใช่บุคคลที่มาพักโรงแรม บุคคลทั่วไปสามารถ walk in ไปที่ร้านกาแฟและร้านอาหารของโรงแรมได้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาววันหยุดพักผ่อนจะเห็นคนท้องถิ่นมาทานข้าวมาทานอาหารแบบครอบครัวที่โรงแรมเดอะริเวอราจำปาสักเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าบรรยากาศในการทานอาหารและรสชาติของอาหารนั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนท้องถิ่นแถวนี้ แม้แต่ขับรถมาจากปากเซมานั่งกินอาหารทานอาหาร ก็เป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าจากปากเซมาที่นี่ระยะทางไม่ไกล ถนนด้านหน้านั้นคือถนนที่มาจากปากเซ ส่วนมองไปไกลๆนั้นคือภูเขา เดอะริเวอราจำปาสักมีห้องพักทั้งหมด แปด ห้อง การที่จะไม่พลาดในการเข้าพักท่านต้องจองก่อน การจองก็สามารถทำได้ผ่านแพลตฟอร์มของสตาร์ทอัพได้ทุกแพลตฟอร์ม ราคาห้องพักเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่น กีบทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฤดูการท่องเที่ยวอัตราการแลกเปลี่ยนเงินในช่วงนั้นๆหรือห้วงนั้นๆของการเดินทางมาของท่าน การเดินทางมาของทีมเราวันนั้นอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า กีบต่อ หนึ่ง บาท จะเห็นได้ว่าเดอะริเวอราจำปาสักโซนที่นั่งทานอาหารนั่งกินอาหารจะจัดไว้ด้านหลังของโรงแรมซึ่งเป็นวิวแม่น้ำโขงหรือวิวแม่น้ำของตามภาษาท้องถิ่น มองวิวข้ามไปฝั่งตรงข้ามนั้นคือเมืองปทุมพรแขวงจำปาสักซึ่งยังเป็นแขวงเดิมแขวงเดียวกันกับโรงแรมริเวอราจำปาสักแห่งนี้ ที่โต๊ะอาหารด้านหลังของโรงแรมมีวิวเรือประมงพื้นบ้านกำลังหาปลาตามวิถีชาวบ้านตามเครื่องมือหาปลาแบบคนท้องถิ่น ต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่น้ำโขงมีน้ำลดลงไปมองเห็นโขดหินอยู่กลางแม่น้ำโขงเป็นภาพที่สวยงามแปลกตา บรรยากาศนั้นเงียบสงบและเป็นธรรมชาติ ถ้าท่านชอบอาหารประเภทปลาท่านไม่ควรพลาดสั่งอาหารประเภทปลาจากครัวของโรงแรมที่นี่ ปลาที่ท่านได้ทานจะสดขึ้นจากลำน้ำโขงแห่งนี้ จากเรือประมงพื้นบ้าน จากวิถีชาวบ้าน จากอุปกรณ์การประมงพื้นบ้านของคนท้องถิ่น การมาพักของท่าน ถ้าท่านสั่งอาหารประเภทปลา ก็เป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน คนท้องถิ่นที่ทำอาชีพการประมงพื้นบ้าน และรสชาติอาหารที่ประกอบขึ้นจากปลาในลำน้ำโขงแห่งนี้ ก็จะใหม่สดรสชาติดีถูกปากท่านอย่างแน่นอน ทางเดินทางเชื่อมภายในสวนหย่อมข้างอาคารของโรงแรมนั้นสามารถเดินทะลุไปชมส่วนอื่นๆของโรงแรมได้อย่างสะดวกสบาย ทางเดินทางเชื่อมเล็กๆภายในสวนหย่อมสามารถนำเราไปได้ทุกส่วนได้ทุกที่ภายในบริเวณโรงแรม เป็นการออกแบบทางเดินทางเชื่อมในโรงแรมหรือในสวนหย่อมเพื่อให้เราได้เดินชมบรรยากาศของสวนหย่อมอันน่ารักแบบไกลๆ ทางเดินทางเชื่อมซอยเล็กๆซอยนี้จะนำพาเราไปที่สระว่ายน้ำของโรงแรม ซึ่งผ่านไปยังล็อบบี้ของโรงแรมแห่งนี้ สระว่ายน้ำของโรงแรมขนาดเล็กกำลังพอดีมีน้ำวนความลึกเมตรสามสิบเด็กเล่นได้ด้วยความปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองสระว่ายน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนหย่อม ต้นไม้ธรรมชาติดูลงตัวกลมกลืนยิ่งนัก